คุณผู้ชมคะสำหรับบ้าน SCG Heim เป็นบ้านสำเร็จรูปแบบ modular ที่กลุ่ม SCG ร่วมทุนกับกลุ่ม SEKISUI จากประเทศญี่ปุ่น โดยเน้นบ้านที่สั่งสร้างจากผู้บริโภคเป็นหลักค่ะ ซึ่งในช่วง สอง ปีที่ผ่านมามียอดสั่งสร้างแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ หลัง คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาททีเดียวเลยล่ะค่ะ และในตอนนี้เบนจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกถึงกระบวนการขั้นตอนการสร้างบ้านกันถึงในโรงงาน SCG Heim ในนิคมอุตสาหกรรมเหมราช จังหวัดสระบุรี บนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ ภายใต้งบประมาณลงทุนกว่า สองพัน ล้านบาท และผู้ที่จะมาแนะนำข้อมูลในวันนี้ก็คือคุณโทชิยะโนมูระ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบ้าน SCG Heim ค่ะ ตามเบนไปพบกับคุณโนมูระพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อโนมุระครับ
手を下ろします。
ยินดีต้อนรับครับยินดีที่ได้รู้จักあのこの工場は、まあ、新しい工場なんですけれども、えー、基本的には日本で行っているその工程、工程のはちじゅっパーセントを家づくりですね、工程のはちじゅっパーセントを工場で作るということです。で、えー、まずこちらにありますように、えー、構造体、しっかりとした骨組みをですね、えー、精度よく作るということ。その後、組み立て、ここはもう組み立てはその要員、訓練された要員で、えー、きっちりその品物をお客さんのプラン通りに作るということです。えー、ここの工場の規模ですけれども、いちねんかんにせんハウスの生産能力を持っています。でこれはあのまだまだ拡大はできるんですけども、我々としてはまずはこのタイの国内で、えー、せん棟、年間にせん棟の生産をやりたいと。
ค่ะก็สำหรับโรงงานนี้ที่เห็นอยู่นะคะ เป็นการผลิตบ้าน SCG Heim ค่ะ ซึ่งการผลิตบ้าน SCG Heim นั้นนะคะ มีการผลิตภายในโรงงานกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และทางด้านหลังที่เห็นอยู่ก็คือเป็นเครื่องประกอบโครงสร้างเหล็กของบ้าน Heim ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วก็มีความแข็งแรงมาก ซึ่งเครื่องจักรนี้นะคะก็ถือเป็นเครื่องจักรที่ใหญ่มาก แล้วก็คุณภาพสูงมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ช่างที่ทำงานอยู่ในไลน์ผลิตนี้ค่ะ ก็เป็นช่างที่มีความชำนาญในการทำงานนะคะ แล้วก็สามารถคุมคุณภาพได้เป็นอย่างดีรวมไปจนถึงกำลังการผลิตของโรงงานแห่งนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน หลังต่อปีค่ะ
ความพิเศษของการเชื่อมบ้านนะคะ
で、この構造体の溶接でとても重要なところは何ですか？
はい。はい。あのこの SCG ハイムの我々のその一番の大切な部分というのは、この六面体のですね、えー、コーナーの部分になります。
で、ここの強さ、強度がしっかりしていること。で、さらにこの大きさですね、精度をこれをミリ単位で、えー、確保すること。これがですね、一番の、あの大切なことになります。で、そのためにこのような設備ですね、使ってスポットウェルディング、アーク溶接とスポットウェルディング、溶接を使って、えー、きちっとその、えー、品質、あの溶接品質の作り込みをしています。
ค่ะซึ่งคุณโนมุระนะคะก็ตอบว่าสิ่งสำคัญเลยค่ะก็คือจุดมุมของตัวโครงสร้างบ้าน SCG Heim ค่ะก็คือตรงมุมนี้นะคะมุมนี้จะเป็นจุดที่เราใช้วิธีการเชื่อมแบบ Spot Welding ค่ะซึ่งถือว่าเป็นการเชื่อมแบบพิเศษนะคะที่ทำให้เสริมความแข็งแรงของตัวโครงสร้างซึ่งเครื่องจักรที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องจักรที่มีการคุมคุณภาพนะคะเป็นระดับมิลลิเมตรค่ะก็เลยทำให้เราสามารถที่จะดูได้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของโครงสร้างคือจุดมุมที่มีการเชื่อมแบบพิเศษค่ะ
ก็อยากจะสอบถามถึงกระบวนการในการสร้างค่ะ
では、あのこちらの SCG ハイムの生産プロセスに関して質問したいです。
はい。
はい。
えー、まずですね、えー、先ほど見ていただいたラインですね、えー、構造体を作るというところまでが、まずしっかりとした骨組みを作り上げる。そこには多くのロボットを使って、まあ、設備化をして、でそれによる効果というものは高い精度と繰り返しの確実な品質を確保するということです。でその後ですね、各工程、外壁をつける、内壁をつける、設備をつける、いろいろな工程が、ね、分かれ流れ、えー、渡って流れていきますけれども、
はい。
それぞれの工程にはその訓練作業のですね、手順というものがあります。決められてます。でその手順に従って、えー、我々のメンバーは作業をして、組み立て作業をしていくということになります。でその中でさらに工程ごとに、えー、そのしなしの仕上がりの確認をして、で最終的にはまたキューシーという別のメンバーで、えー、いわゆる品質の最終確認をしてお客様のところへお届けします。
ค่ะก็สำหรับคุณโนมุระนะคะก็เล่าว่าเมื่อสักครู่นะคะทางด้านหลังที่เห็นอยู่ของเรานะคะก็คือเป็นรายการผลิตบ้านนะคะซึ่งเริ่มต้นจากการทำโครงสร้างเหล็กของ SCG Heim ก่อนนะคะที่มีการเน้นในเรื่องของความแข็งแรงของตัวโครงสร้างเพราะว่ามีทั้งเครื่องจักรแล้วก็ตัว robot นะคะอยู่หลายตัวมากเลยค่ะในโรงงานแห่งนี้ทำให้คุณภาพที่เราผลิตขึ้นมานั้นมีความคงที่ค่ะนอกจากนี้ค่ะผนังภายนอกผนังภายในแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำนะคะหรือตัวครัวก็มีการประกอบตั้งแต่ในโรงงานเลยค่ะก็เลยทำให้มีขั้นตอนของการผลิตที่ชัดเจนนะคะแล้วก็คุมคุณภาพได้อย่างทุกๆขั้นตอนอีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการตรวจสอบคุณภาพในทุกๆขั้นตอนการผลิตอีกด้วยค่ะเราจะไม่ปล่อยให้สิ่งที่มันไม่ดีนะคะไหลไปตามรายการผลิตค่ะและเมื่อผลิตเสร็จแล้วนะคะเป็นตัว unit ขึ้นมาค่ะก็จะมีทีมที่เรียกว่าทีม คิว ซี นะคะก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพครั้งสุดท้ายที่เราเรียกว่า Final คิว ซี เพราะฉะนั้นเรา บอกได้เลยนะคะว่าคุณภาพของงานผลิตของเราทุกๆ unit นั้นนะคะสำหรับ SCG Heim เนี่ยดีที่สุดค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม กับขั้นตอนการผลิตของบ้าน SCG Heim สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ นอกจากจะช่วยตอบโจทย์บ้านหลังเดียว รับมือได้ครบทั้งโลกร้อน น้ำท่วม แผ่นดินไหวแล้ว เบนยังติดใจในเรื่องของ Easy Adjustment มาก ๆ เลยล่ะค่ะ เพราะบ้าน SCG Heim ได้รับการออกแบบมาให้ง่ายต่อการเปลี่ยนแปลง floor plan ในวันที่ผู้อยู่อาศัยต้องการขยายครอบครัว หรือลูกๆของผู้อยู่อาศัย เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ การเพิ่มห้องนอน หรือปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอย สามารถทำได้ง่าย แม้แต่การย้ายที่ตั้งของโครงสร้างเหล็กของบ้าน ก็สามารถขนย้ายและนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกด้วย สะดวกและครบทุกองค์ประกอบของคำนิยามที่เรียกว่าบ้านแบบนี้ได้ใจไปเลยค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณโนมูระในบ้านสวยๆของ SCG Heim กันต่อค่ะ